วันนี้ก็จะพามาดูไก่ ไก่ที่เสี่ยสุพจน์เขาเลี้ยงไว้ที่บ้านกลางทุ่งนะครับ ว่าแพร่พันธุ์เยอะไหม ออกลูกออกเต้าเยอะไหม เนี่ย ตอนนี้เขาปล่อยออกมากิน เดี๋ยวก็มากินข้าวหมดเลยดิ อุ้ย แถวนี้หญ้าเยอะเลย ข้าวคงไม่มีรวงแน่เลยนี่ มีแต่หญ้าเลยครับ ก็นาอินทรีย์เนาะ ไม่ได้กำจัด ไม่ได้อะไร กระเจี๊ยบก็เริ่มแก่แล้ว กระเจี๊ยบแดงนะครับ สำหรับต้มกินน้ำไว้เวลาแห้งๆ น้องไก่ก็โอเคอยู่นะครับ มีต้นยางนาสวย เล้าไก่บ้าน ตอนนี้มีกี่แม่เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในเล้านี่มีอยู่ห้าตัวนะครับ ห้าตัว มีโต้งตัวหนึ่ง นอกนั้นก็ไอ้ตากนะครับ ไอ้ตาก ตากสี่ สำหรับข้างนอกนี่ก็มีหลายตัวนะครับ น้องเป็ดของเราก็จะมีอยู่สองตัว ลอยน้ำอยู่แถวนี้แหละ หากินไอ้พวกข้าว อันนี้เป็นข้าวที่เกิดในบ่อ แต่สวยงามมาก รวงโตด้วยนะครับ เป็นไก่พันธุ์เนื้อนะครับ ไก่พันธุ์เนื้อ ก็เลี้ยงให้มันออกลูกออกเต้าไป เดี๋ยวหน้านาเราก็ปล่อย ไอ้หน้าเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็ปล่อยออกไป ตามธรรมชาติหากินไปเนาะ ปลานิลก็ลอยขึ้นมาเล่นน้ำเยอะแยะเลย ปลานิลลงไปอยู่ 1,200 ตัวนะครับ 1,200 ตัว ตัวละบาท 50 เนาะ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้ว เริ่มเท่า 2-3 นิ้วแล้ว เดี๋ยวเวลาเกี่ยวข้าวเสร็จนู่นแหละ ก็ได้มานั่งทก นั่งตกกินกันนะครับ สังสรรค์ เวลาเกี่ยวข้าวเสร็จ ข้าวนี่ก็ล้มมากเลยนะครับ ข้าว กข 15 ล้มระเนระนาดเลยนะครับ สำหรับสวนพ่อบอลก็มีเลี้ยงปลา เลี้ยงกบ เลี้ยงไก่เหมือนกันนะครับผม เจาะน้ำ อุ้ย ปลาตัวใหญ่ บ่อน เสียงน้ำกระเพื่อมเลยไหม น้ำกระเพื่อมเลยครับ น่าจะเป็นไอช่อนตัวใหญ่แน่เลยนะครับ น่าจะเป็นไอช่อนตัวใหญ่นะครับ ไม่ใช่แอบกินปลานิลหมดแล้วมั้ง อันนี้ก็เป็นขมิ้นนะครับ ขมิ้น ขมิ้นไว้ ขมิ้น ตะไคร้ ต้นพะยูง พะยูง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ต้น ปลูกไว้ริมขอบบ่อนี่แหละนะครับ พื้นที่เล็กๆ นะครับ มีบ้านหลังนึง มีเล้าไก่ มี แล้วก็แค่เนี้ย เลี้ยงแบบธรรมชาติบ้านนาเนาะ ก็ความสุขเล็กๆ ความสุขน้อยๆ ของเราชาวนานะครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามการเกษตรกรบ้านๆ เนาะ อยู่ไปตามชาตินะครับผม